สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Money Knockout นะครับ กับช่วง Defi สายซิ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมวิธีการฟาร์มใน Tuk Tuk Finance นะครับ วันนี้ผมจะเลือกคู่เหรียญเป็นคู่เหรียญ Tuk กับ KMMP เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับว่าวิธีการที่เราจะทำการ swap นะครับ หรือการซื้อเหรียญ นะครับของ Tuk แล้วก็ KMMP นะครับ โดยที่เรามีเหรียญ KUB อยู่เนี่ย เราจะทำได้ยังไงนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถจะ exchange นะครับ ก็คือทำการ swap นั่นแหละนะครับ จะเข้าในส่วนของ ใน Food Court Swap นะครับเขาก็จะขึ้นหน้าจอมา แล้วก็กด understand แล้วกด continue นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีเหรียญ KUB อยู่นะครับ อันนี้ผมต้องการ ซื้อเหรียญ Tuk นะครับ ผมเนี่ยต้องการซื้ออีกแค่ 44 Tuk นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีอยู่ใน wallet อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะบอกว่าใน 44 Tuk เนี่ยนะครับ ผมจะใช้ประมาณ63 ครับนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัตราที่เรียกว่าใกล้เคียงกันนะครับ ถามว่าเวลาผมแลกเนี่ยนะครับ ผมจะแลกได้ยังไง เพราะว่าเนื่องจากเหรียญ KUB เนี่ย ผมใช้เงินเนี่ยนะครับ ไปทำการเทรดในเว็บ Bitkub แล้วก็โอนเข้ามา ใน MetaMask Wallet นะครับ ฉะนั้นถ้าเหรียญ Tuk มีมูลค่าสูงนะครับ เช่น มีมูลค่าสูงมากกว่านี้นะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูที่ Tuk นะครับเนี่ยเราจะดูตรงเห็นตรงนี้นะครับ ตอนนี้เหรียญ Tuk มีมูลค่าอยู่ประมาณ 1.066 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเหรียญ Tuk ตัวนี้มีมูลค่าสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เหรียญ KUB ที่ผมจะเอามา exchange เนี่ยนะครับ หรือมา swap เนี่ย ก็จะต้องใช้เหรียญ KUB ที่เยอะขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นตอนที่จะ swap เป็น Tuk นะครับ ผมก็จะแนะนำว่า เลือก ช่วงที่เหรียญ Tuk เนี่ยมีมูลค่าที่น้อยนะครับ แต่ถ้าช่วงที่เราจะ swap จาก Tuk ไปเป็น KUB นะครับ เพื่อไปเทรดนะครับ ในเว็บ Bitkub ต่อไปเนี่ย ก็ ควรจะเลือกในช่วงที่เหรียญ Tuk มีมูลค่าที่สูงนะครับ แล้วเราก็กด swap นะครับ เขาก็จะบอกนะครับ ว่าจะ confirm ไหมนะครับ เราจะได้ประมาณ นะครับ 64 Tuk นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอมาให้เรากด confirm แล้วนะครับ แล้วก็กด confirm ได้เลย ครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ส่วนรายการเนี่ย แล้วก็จะมีค่าแก๊สนะครับ กด confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ submit รายการแล้วนะครับ ของผมมี 100 ตุกแล้วนะครับ เราไปดูใน wallet นะครับ ใน wallet ผมมี 100 ตุกไม่เอ่ย ผมมี 100.036 ตุกนะครับโอเคละ นะครับ คราวนี้ จากที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ครับ ผมต้องการฟาร์มคู่เหรียญตุกนะครับกับ KMMP นะครับ ผมก็สามารถใช้ เหรียญครับตัวนี้นะครับ ในการ swap มาเป็นเหรียญ KMP ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ สมมุติว่า ใน wallet ของเราเนี่ย มีเหรียญตุกอยู่นะครับ อยู่ประมาณ 100 ตุกนะครับ แต่เราไม่ได้เอาลงในฟาร์มเดียวนะครับ เราอาจจะเดี๋ยวเอาไปลงในฟาร์มอื่นด้วยนะครับ คราวนี้เราจะคำนวณยังไงนะครับ ว่าเราจะเอาเหรียญครับเนี่ย ไปแลกตัว KMP เท่าไหร่นะครับ เพื่อให้มัน balance กันนะครับ เช่น สมมติผมมีเหรียญตุกอยู่ 100 นะครับ 100 ตุกเนี่ย ผมต้องการเอาไปลง ในฟาร์มหนึ่งแค่ 50 นะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปลงอีกฟาร์มหนึ่งอีก 50 นะครับ เราจะคำนวณยังไงนะครับ แล้วก็ไปที่ liquidity นะครับ แล้วก็ add liquidity แล้วเราลองเลือกดูนะครับว่าคู่เหรียญของเราคือตุ๊กนะครับ แล้วก็กับ KMMP นะ แล้วเราลองใส่ดูนะครับว่าถ้า 50 ตุ๊กนะครับ เราต้อง exchange เท่าไหร่นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ ของผมเนี่ย 50 ตุ๊ก ผมต้องแลกประมาณ 220 นะครับ .341 KMMP นะครับ ผมรู้แล้วนะครับ ว่าจะใช้อยู่ประมาณ 220 up นะครับ ผมก็กลับมาที่ swap นะครับ แล้วผมก็มาใส่ตรงนี้นะครับ select currency เป็น KMMP นะครับ แล้วก็ใส่ไป ผมอาจจะใส่สัก 221 ก็ได้นะครับ หรือ 222 ก็ได้นะครับ เราเผื่อไว้นิดนึงก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับ หรือเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะครับ เป็น 230 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะ swap จากเหรียญครับมาเป็นเหรียญ KMP นะครับ กด swap confirm swap นะครับ แล้วก็จ่ายค่าแก๊สนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ เหรียญครับผมเนี่ยจะมีจำนวนน้อยลงนะครับ ผมมีตัว KMMP แล้วนะครับ คราวนี้นะครับผมก็ต้องการทำ เหรียญ LP นะครับ ที่เป็นเหรียญตุ๊กกับเหรียญ KMMP นะฮะผมก็มาที่ liquidity ได้เลยนะครับ แล้วก็กด add liquidity นะครับ แล้วก็เลือกเหรียญที่เป็นเหรียญตุ๊กนะครับ แล้วก็เลือกคู่เหรียญนะครับที่เป็น KMMP ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกไว้ที่ 50 นะครับ คราวนี้พอเรา add liquidity นะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่เคยทำการ จับคู่เหรียญที่เป็น KMMP มาก่อนนะครับ ตัว Food Court Finance หรือตัว Food Court ที่เราจะใช้ swap เนี่ย ทำ liquidity เนี่ยเขาก็จะต้องการให้เราเนี่ย approve ก่อนนะครับ เราก็ทำการ approve พอเราทำการ approve เนี่ยมันก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ หรือค่าแก๊สเนี่ยเกิดขึ้น เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หลังจากที่ ตัว Food Court Swap นะครับ ในการ add liquidity ตัวนี้เราทำการ approve นะครับ wallet แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมากด supply นะครับ เพื่อจะทำสร้างเหรียญ LP นะครับ เหรียญ KMMP นะครับ คู่กับเหรียญตุ๊กตัวนี้แหละนะครับ เพื่อจะเอาไปฟาร์มใน Tuk Tuk Finance ต่อไปนะครับ ผมก็กด apply เลยนะครับ เขาก็บอกว่าเราต้องการ confirm apply ไหมนะครับ แล้วก็กด confirm นะครับ ในจังหวะนี้ก็จะมีค่าแก๊สเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ confirm นะครับ เดี๋ยวเราก็รอสัก ครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเช็คใน wallet นะครับว่า ผมมีคู่เหรียญ LP ตัวนี้เข้ามาหรือยังนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยทำการจับคู่เหรียญนะครับ ระหว่างเหรียญตุ๊กกับ KMMP นะครับ ปรากฏว่าใน wallet ของผมเนี่ย ใน MetaMask Wallet เนี่ย ปรากฏว่า ยังไม่เจอคู่เหรียญนะครับ เข้ามาเลยนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า เป็นเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ approve แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Tuk Tuk Finance นะครับ แล้วเราก็ไป approve contract ก่อนนะครับ ในฟาร์มตัวที่เราจะต้องการทำการ stake นะครับ กด approve นะครับ เราก็จะเกิดค่า transaction fee นะครับ ก็กด confirm ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใน MetaMask Wallet ของเรานะครับ จะมีคู่เหรียญเข้ามาหรือยังนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ใน MetaMask Wallet ก็มีคู่เหรียญที่เป็นเหรียญ Tuk กับเหรียญ KMMP เข้ามาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะทำการ stake นะครับ ก็ให้เรากด stake ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด max นะครับ ถ้ากรณีเราจะต้องการ stake ทั้งหมดนะ แต่ผม stake ทั้งหมดแหละนะครับ แล้วก็กด confirm ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะ MetaMask ก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราจ่ายค่าแก๊สนะครับ แล้วก็ confirm ค่าตัวนี้นะครับ แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรากด stake แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าในฟาร์มนะครับ คู่เหรียญ Tuk กับ KMP เนี่ยนะครับ เรามีการ stake ไว้อยู่ที่ 104 นะครับ เราก็จะมาดูตัว APR นะครับ ก็จะบอกว่าถ้าเรา stake ไว้ที่อยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับ เราก็จะได้ประมาณ 2.01% นะครับ หรือคิดเป็นที่ 18.96 ตุกนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับกับวิธีการฟาร์มนะครับใน Tuk Tuk Finance นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ